สบายดีพ่อแม่พีน่น้องพอๆกับใครแหละเส้นเก่าเส้นเฮือกัอบสองสาวสารวันเนาะมื่อนี้สาวสารวันส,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 สิมาอันมาใส่ปุ่นต้นไม้เนาะปุ่นขี้ไก่มาเติมพลังให้มันก่อนเพราะว่าบริษัทโดนเติบเลยขี้ไก,ก่ก็เก็บไว้ประมาณสามสี่วันเลยแตกจะซ้ำจะซ้ำเม,ม,มนนื่นันมันผุเนาะมันก็นเลยแตกช่วนยหน่อยด้วย ่อนแดดตัวนี้แดดส่งรตรงใฮ้เสียใจือไว้กบถตุวคนพี่เต็มเียม้งถือเก็บกหลายยไปหาดีดิกถือซือปป้อพกกเนะทุนนี่นเลย้อกระิมาใส่ใส่ตัวนี้ก่อน,น,นเนาะตัวตั๊กที่ไก่ทีห่หาเตรียมใส่ น <laughs> ใส่ไปเลยเนาะเพราะว่าภาคมันเริ่มแตกแล้วแต่ว่ามันตงการอาหารอาหารคือม,มันขี้ไกลนั่มมนเองไกลชีวิตแล้ว ก็ใส่ขี้ไก่แล้วเ้าก็สิยหดหนาวตันเสียไปก่อตอนเช้าบริบทหนาวเลยเหี่ยหงายใส่ไปเลยหัวใบซาลาเน่นี่แห้งใส่ยร้าย,ายแห้งงามเนาะมันบริบรูรณ์พุ่นเนาะถ้าพักจังอื่นใส่ร้าย,ายบได้มันจะเค็มปวดแต่สำหรับใบซาลาเน่นะใส่ละลายแห้งหมัก แต่ว่าก็อย่าลลยเกินไปมันจะเปื่อยสังเกตุวา่ามนเขาใส่ไลยกว่าต้นไม้อย่างอื่นนะคือใบสะระแหน่ถ้าพอค้อมหลาบก,ก็ใส่ไลายบ่ได้นะเมัก่ก็บ่ค่อยมาเพิ่มใส่แบบพอด้พอดีอย่าให้เบิ่งใ,ใกล้ใส่แล้วประมาณได้นี่เห็นบ่ทุกคนใส่มันทัท่วแล้วก็โหดน้ำแล้วกะ สองสามวันก็เคี้ยวขึ้นมาแบบเต็มทีเลยแบบนี้เอาข่ยไปตัดกินนะเพราะตอนนี้มันแตกได้ทีแล้วเดี๋ยวไปไปเบิ่งต้นอื่นน้ําแน่นี่ส่วนหัวจังไขนน่นี่บ่ได้ใส่เนาะเห็นนี่บ่อนแดอส่วนหัวจังไข่น,นี่เฮาบ่ได้ใส่เนาะเพราะว่าเฮาใส่หลายรอบแล้วปุ๋เก่ามันยังบ่ปึกจืเลยเดี๋ยวไปใส่อย่างอื่นน้ําแน่นี่มาใส่ทั้ง ทางตัวนี้น้ำเน่ยนะพอมมีใบสะระแหน่ยี่เดนนี้นะใส่ตะบองใบสะระแหน่น้ำบองอื่นก็บ่ต้องใส่ลายเพราะว่าบ่ค่อยมกักต้นผักกิงอื่นนะ่ะใส่ลายมันสิเข้มผอมแล้วมันสิเหลืองตายอย่างอย่างตัวอย่างอันไผ่ตู่นะี่เนาะหรือใบแบงลักนี่สิบ,บ่มักพุ่นลายเนาะสิปลูกไว้แบบบ่ต้องใส่พุ่นยังมากมายมันก็ง,งาม โดยตัวมันเองเนาะเพราะฉะนั้นเอาก็ใส่แต่แถวที่มีต้นใบสะแน่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหดหนามเลยยังมันกะัเดียเด๋ยวห่วหวยยา,งวหางมันกระดูดเอาอยู่แล้วเนาะเอาต้องไปใส่เจาะจงสิต้นมันเอาใส่แต่บองที่มีใบสะแน่ก็พอเนาะทางใส่ลายเดี๋ยวมันสีเข้มโพดแล้วเก็สีเห็ดไ้ต้นพักเบงรักของเขานี่เหลืองเหลืองมันสีบ,บกเขียวแบบสนะีเนาะ คือนี่มันงามงามโดยที่บัต้องใส่ผลเลยนี่งามแหงบัวหูเสียดยังกินเลยเนาะบริกแกงยังก็เลยแบบหยอดมันก็เลยเลยาวแล้วเดี๋ยวเวลามีแน,แนวแกงแนวยังอะสิตัดหยอดไปตึ๊บนี่ตัดตัดแล้วก็สิแตกมาใหม่นะส่วนอันนี้ก็เริ่มแตกมาแล้วแต่นี้ก็บัต้องใส่หลายนะใส่พอประมาณเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวไปใส่ต้นหอมผักชีบันนี้ ปกติแล้วต้นหอมนี่เอาตรงกวนดินขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันมีต้นพักซีกันเลยบริกวรถาคนดินขึ้นมาต้นผักซีเขาสิตายนะเขาก็เลยใส่แบบหลบๆเอาใส่แบบบางๆเด้อเพราะว่าพุ่นเก่ามันก็นยังมีอยู่เดียวผักซีสิเปื่อยแต่ต้นหอมน่ะมักอยู่แต่ผักซีน่ะใส่ร้านสิเปื่อยตายนะบริกกินซ้ำแต่ว่าผักซีต้นใหญ่แล้วงามแล้ว พอดีกินนะสำเนาผักซีนะเอาไปกินกับก้อยกับลาบเตียมแล้วก็ใส่แบบทุ่วๆเดี๋ยวบริษส่ร้ายนะเพราะว่าขี้ไก่ไม่นสิบพออีกอย่างก็เดี๋ยวจะเหตุให้ผักซีตายนะผักซีมันเหลืองเพราะมันเค็มโพดเราใส่แต่เราใส่แต่โคนอันต้นผักหอมก็พอเนาะ ต้นหอมบัวข้างกระเพาะใส่ไปเลยใส่มาถั่วแล้วกัะพาะแล้วเดี๋ยวลบอันต้นปักซีออกไปกินเดี๋ยวก่อนจังสิมาควรดินขึ้นเนาะควรดินขึ้นแบสิแต่เนี่ยดินดินก็นยังหลวนฟุยอยู่ดีเนะเพราะว่าเราใส่ไปแต่ตอนเราปลูกพูนเลยไ,ไ,ไปใสป่ใบผักหอมลาบกินเนาะ นี่ใบพต,ต้นปังหอมหลามเฮ้าก็เริ่มแบบมันติดแเนาะติดเบิดแล้วแต่เฮาก็ยังบบสามารถแบบไปควนดินขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันกําลังติดหากท้า,าควนแหละมันสีกระทบกกระเทือนใช่หักมันแล้วก็ไปสิตายเนาะเพราะกำลังติด้ามันติดหาลายๆติดเป็นกว่านี้จาัางไปควนดินเนาะเฮาก็ใส่แบบบางบางเอาเด้อทุกคนใส่พุนขี้ไก่แบบบางๆงเอาเด้อพ,าาพึ่งปลูกดิ ถ้าใส่ลายเกินไปนะมันสิเค็มโพดและก็ระเส็นให้ต้นพักหอมเขาเปื่อยตายนะเหลืองหมดตาย,ตาย,ตายอันนี้ใส่แบบบางๆพอเพราะว่าส่วนที่มันเป็นแังสีมันต้องการแบบต้องการอาหารหลายเนี่ยจักหน่อยนะพะวาเอาคนขี้ไก่ใสต่ตอนปลูกนะมันอยู่ในพื้นนะหากมันยังบาหอนดอก ก็เลยมาใส่อยู่เทิงนี่เพื่อหาของมันนะฮะห้ามอาหารได้ง่ายนะเพราะงี้ก็มันนี่แหละเราก็บอกคือตัวเองนี่หูเนี่แต่จริงกับบริโภคนะฮบประสบการณ์เฮาปลูกมาสามปีสี่ปีนี่นหะเฮาก็เห็ดแบบสี่ตลอดเขาก็ได้กิน้าเฮาบริเห็ดเป็สี่เขาปล่อยไว้นะเขาบริกินหัวตรงๆเลยแต่ว่าเฮาปลูกในกรุงเทพนี่มันแบบมีแมลงหลาย แต่สำรับคนนึแต่แต่เอยปลูกมาเนี่ยบ่เอยมีมแมลงมากวนปันไดนะกะบ่เฮาบ่ได้ปลูกประเภทเครือนะถ้าปลูกกันบักแตงนะเครือบักแตงเนี่ยมันนำนำ,นำพวกมแมลงร้ายเนาะพวกบ่งพวกนอนมาหลายมันก็เลยเลิกปลูกกับบักถัวในบักทัวในสิน้ำเพียอีกอย่างหนึงกับ่มีพื้นที่แน่ถ้ามีก็สิปลูกอยู่ แต่ว่ามาบ่มีกะแล้วก็ปลูกแต่ต้นหอมปักชีในห้องใส่เป็นประจำเนาะคือหลักๆก็คือต้นหอมนี่แหละห้องใส่ประจำตลอดเห็ดกับเขาขาดต้นหอมบด้ยนะทุกคนเป็นคิกันบอกแล้ก็พอจิ้มๆพ่อแบบผุนมันลงข้างหลังเนาะทุกคนเนาะแต่บริคนคแห้งเดียวมันกระทบกระเทือนถึงหากกว่าพึ่งปลูกถามันติดเป็นแหละจัางมาควรนดินแบบห้ายๆกว่านี้เนาะ ใส่ประมาณนี้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพดหนำใส่คุณเดี้ยวพดหนำปวต้วนเสาบริหดซำ เฮาใส่ผุนแล้วก็หดน้ำเรียบร้อยเนาะทุกคนพักของเราเต็มตัวพร้อมการกินอาหารแล้วก็เต็มตัวงาม <c oughs> เต็มตัวงามเดสิมาัปเด็ดเบ่งอาาีกน้ว่าเฮาใส่ผุนแล้ว2-3องสันมันสิบงามขึ้นบอในจังไรเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อประลาดลิปใหม่ๆของของคอยดเด้อๆฝากกดกระดิ่งน้ำเนำไปแล้วสบายดี